อยากขับรถ BMW ก็ต้องจัดค่ะ ไม่ต้องรอแล้ว BMW X หนึ่ง โฉม LCI ราคาดีไม่ถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาท ราคานี้มีนะ มีจริงๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ พบกับ อาร์ ไอ Review ที่นี่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ วันนี้ อาร์ ไอ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เอารถ BMW สวยๆ ของเราเนี่ยมารีวิวที่นี่เลยห้องส่งมอบค่ะ หากคุณลูกค้าออกรถที่ Europa Motor ได้มาถ่ายรูปคู่กับรถในห้องสวยๆ แบบนี้แน่นอนค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะ อาร์ ไอ มากับรถ BMW อีกรุ่นหนึ่งที่บอกเลยว่าขายดีมากเลยค่ะ รุ่นนี้ค่ะ BMW X หนึ่ง ค่ะ ตอนนี้เนี่ยในสต็อกที่ Europa Motor มีรถ BMW มือ สอง รุ่น X หนึ่ง ให้เลือกเกือบ สิบ คันเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งมีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน ดีเซลนะคะ ชุดแต่ง X-Line ชุดแต่ง M Sport หรือว่าโฉม พี แอล ซี ไอ แล้วก็โฉม แอล ซี ไอ ค่ะ วันนี้ อาร์ ไอ นำคันนี้มาให้ได้ชมกันเลย เพราะว่า X หนึ่ง เนี่ยปกติเราจะเห็นไม่ขาวก็ดำนะ แต่วันนี้มีสีนี้เข้ามาค่ะ สวยมากเลยคันนี้คือสีเทานะคะ แต่ก็มีความสปอร์ตอยู่ในตัวด้วยนะ เพราะว่าคันนี้ก็จะได้เป็นชุดแต่ง X-Line นะคะ ก็ดูแบบลุยๆนิดนึงนะ ข้างในก็จะเป็นเบาะสีดำนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถโฉม แอล ซี ไอ แล้วด้วยนะ ใครที่อยากได้เวอร์ชันใหม่ๆหน่อยนะคะ ก็แนะนำเลย ซึ่งบอกเลยราคาดีๆค่ะ นี่คือรถ BMW X หนึ่ง ยี่สิบ ดี X Line โฉม แอล ซี ไอ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ วิ่งมาประมาณ แปดหมื่น โลค่ะ คันนี้เนี่ย บี เอส ไอ เนี่ยสตาร์ทปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งคุ้มมากเลยคุณผู้ชม เพราะว่ามาพร้อมกับ บี เอส ไอ สิบ ปี หรือที่ระยะทาง หนึ่งแสน โลค่ะ warranty ไม่จำกัดระยะทางนะคะ และราคานะคะ ถูกใจมากเลยไม่เกินล้านห้าค่ะ X หนึ่ง คันนี้ราคาเพียง หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ และแน่นอนหากจองรถที่ Europa Motor นะคะ เรามีส่วนลดให้ด้วย ห้าหมื่น บาทเลยค่ะ X หนึ่ง คันนี้ราคาเพียง หนึ่งล้านสี่แสน บาทเท่านั้นค่ะ โอ้โห ราคาดีมากเลยอะถ้าชอบอยากขับเล็งรุ่นนี้ไว้อยู่แล้วนะคะ รีบเลยรีบจองมาเลยค่ะ ที่ Europa Motor นะคะ หรือมาชมรถจริงก็ได้ หรือมาดูรุ่นอื่นๆก็ได้นะคะ เพราะว่า X หนึ่ง ตอนนี้มีให้เลือกเกือบ สิบ คันเลย และสำหรับลูกค้าค่ะที่สนใจนะคะ จัดไฟแนนซ์กับทาง BMW Leasing นะคะ สามารถที่จะออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวค่ะ และได้ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนานหนึ่งปี เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ยังได้กล้องบันทึกเหตุการณ์ BMW ติดรถนะคะ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดด้วยค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ว่า X หนึ่ง ยี่สิบ ดี X Line คันนี้นะคะ มีออปชั่นอะไรบ้าง วันนี้ อาร์ ไอ จะมารีวิวให้ได้ชมค่ะ ขับสนุกขับลุยต้อง BMW X หนึ่ง คันนี้เลยค่ะ รุ่น X หนึ่ง ยี่สิบ ดี X Line LCI คันนี้ภายนอกสีเทา Mineral Grey ค่ะ ด้านในเบาะหนังแท้ดาโกต้าสีดำนะคะ คันนี้จะโดดเด่นด้วยดีไซน์กระจังหน้านะคะ ที่เป็นแบบ LCI นะคะ และมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ค่ะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ ชุดการตกแต่งคันนี้จะเป็นแบบ X-Line ค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของ BMW X หนึ่ง คันนี้ค่ะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ทำพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าค่ะ และเป็นรถที่ขับสนุกแล้วประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เพราะว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ชุดตกแต่งภายนอกนะคะ เป็นชุดตกแต่งแบบ X-Line จะเห็นได้เลยบริเวณขอบประตู แหลกหลังคานะคะ จะเป็นสีเงินโครเมียมค่ะ กระจกข้างทั้งสองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ และประตูรองรับระบบ Comfort Access ค่ะ คันนี้ดีไซน์ส่วนท้ายของรถนะคะ สปอร์ตดุดันเลย ไฟท้าย แอล อี ดี มาพร้อมกับกล้องหลังและเซ็นเซอร์ด้านล่างท่อคู่แยกซ้ายขวาค่ะ ฝาท้ายเนี่ยรองรับระบบ Contactless Tailgate ด้วยนะคะ เมื่อเปิดฝาท้ายออกมาค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่เลย ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ สามารถที่จะใส่ของนะคะ เตรียมไปส่งได้สบายเลยอ่ะ ใส่ได้หลายชิ้นเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ พับเบาะห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ก็ได้อีกด้วย เพื่อวางของที่มีความยาวนะคะ บรรทุกของไปไหนนะคะ ก็สะดวกใครที่แบบสายท่องเที่ยวแคมปิ้งนะคะ ก็สามารถใส่เต็นท์หรือว่าใส่ถุงกอล์ฟก็ได้ค่ะ ภายในห้องโดยสารของ BMW X หนึ่ง คันนี้ด้วยความที่เป็นชุดตกแต่ง X-Line นะคะ จะเห็นได้เลยว่าแผงคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะตกแต่งด้วยลายไม้ ตัดขอบโครเมียม แล้วก็มีลูกเล่นด้วยไฟ Ambient Light นะคะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ นี่สามารถเข้าไป setting ได้เลย อยากจะใช้เป็นสีอะไรนะคะ สีส้มนะคะ ก็มีสีเขียวนะคะ แต่ละสีก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปอ่าอันนี้สีม่วงหรือว่าสีฟ้า นี่ ถัดมาค่ะ คันนี้เบาะที่นั่งคู่หน้าก็ดีไซน์สปอร์ต ปรับไฟฟ้าได้นะคะ ฝั่งผู้ขับขี่มี memory ให้ สอง ตำแหน่งค่ะ ในส่วนของฝั่งผู้ขับขี่เนี่ย พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ คันนี้ พวงมาลัยฝั่งขวาควบคุม Entertainment เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้ ซึ่งคันนี้เนี่ยสะดวกมากเพราะว่ามาพร้อมกับ Head Up Display ด้วยนะคะ คุณสามารถที่จะหมุนเปลี่ยนคลื่นวิทยุ โดยที่ดูผ่าน Head Up Display เลย จะได้ขับขี่ปลอดภัยค่ะ และถัดมานะคะ คันนี้ว้าวมากเลยก็คือตัวจอ iDrive ของเขาขนาดใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมดูสิคะ นี่สามารถ touch screen ได้ แล้วก็สั่งงานผ่านปุ่ม iDrive ได้ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งโหมด Navigation นะคะ ดูแผนที่นำทางได้ แล้วก็มี Media Radio นะคะ ฟังวิทยุ ซี ดี เชื่อมบลูทูธ แล้วก็ ยู เอส บี ได้ค่ะ ระบบแอร์คันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะปรับอุณหภูมิด้านหน้าได้เป็นแบบ Dual Zone นะคะ แยกซ้ายขวา ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดค่ะ คันนี้มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ สาม โหมดด้วยกันค่ะ โหมด Eco Pro ค่ะ โหมด Comfort และโหมด Sport ค่ะ และสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เหมาะที่จะเป็นรถครอบครัวเลยนะคะ เพราะว่าพร้อมลุยแน่นอนเดินทางได้สบายนั่งสบายกันทั้งบ้าน มีเด็กเล็กนี่ก็สะดวกนะคะ รองรับคาร์ซีทด้วยค่ะ คันนี้ก็มีการตกแต่งบริเวณประตูด้วยไฟ ambient light นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วก็มีแอร์มาให้นะคะ ก็เย็นฉ่ำกันทั้งรถเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมได้ชมรีวิวรถ BMW X หนึ่ง ยี่สิบ ดี X Line โฉม LCI คันนี้ไปแล้ว ถูกใจไหมคะ ราคาก็ดีด้วยนะ ไม่เกินล้านห้า มีส่วนลดให้ ห้าหมื่น นะคะ คันนี้เหลือเพียงหนึ่งล้านสี่แสนบาทเท่านั้น แล้วโฉม LCI แบบนี้นะ โอ้โห ทันสมัยนะคะ แล้วก็ดูสปอร์ต คันนี้เนี่ยเป็นรถสีเทาด้วยด้านในเบาะดำนะ ใครที่ชอบความสปอร์ตดุดันนะคะ แนะนำเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ Europa Motor ก็ยังมีรถ BMW X หนึ่ง นะคะ รุ่นอื่นๆให้ได้ชมกันอีกทั้งเครื่องยนต์เบนซินค่ะ แล้วก็ดีเซลที่เป็นชุดแต่ง M Sport นะคะ ทั้งโฉมก่อน LCI แล้วก็โฉม LCI เลย ถ้าคุณผู้ชมมีงบประมาณไหนมาลองคุยกันได้ เพราะว่า X หนึ่ง ของเราเนี่ย ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ร้านนี้ได้ขับกันแล้วเห็นไหม BMW ในฝันนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลย หรือว่าสามารถมาที่โชว์รูม Europa Motor สาขาตลิ่งชันก็ได้ค่ะ และฝากติดตามช่องทางต่างๆนะคะ Facebook YouTube และ TikTok ค่ะ วันนี้อายขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ